ฮัลโหลจ้านายจ๋า วันนี้เรามาถ่ายรูปกันที่เขาอีบิดจังหวัดเพชรบุรีค่ะ วิวดีอย่างกับเมืองนอกแต่ที่นี่เมืองไทยนะคะ สวัสดีค่ะ อ้ำเองค่ะ วันนี้อ้ำมาในลุคจินนี่สาวน้อยที่ออกมาจากตะเกียงแก้ว เพื่อตามหาจินนี่จ๋า 2021 ที่เขาอีบิดค่ะ ภาพเซตแรกลุงมอนให้อ้ำโพสเล่นกับผ้าพลิ้วๆล้อลมธรรมชาติค่ะ โอ้ยวิวงดงามมากเกินคำบรรยายจริงๆค่ะ ตอนนี้จินนี่ต้องมนต์สะกดในหุบเขาจนขี้เกียจตามหาจีนี่แล้วค่ะ ภาพที่ออกมาดังต้องมนต์ เข้ามาในดงอ้อยกันบ้างค่ะ เผื่อจะเจอจีนี่ ตามจินนี่เข้ามาในดงอ้อยกันค่ะ จีนี่จ๊ะ อ้ำมาแล้วจ้านายจ๋า ลองมามุมนี้บ้าง อ้ำยักคอเป็นสาวแขกนิดนึง ฟิลมันได้ค่ะ ภาพเซตนี้อ้ำขอตั้งว่าจินนี่เริงระบำแล้วกันนะคะ จินนี่นั่งโพสกับทุ่งดอกหญ้า จัดผ้าให้ดูเหมือนกำลังนั่งผ้าลอยในดงหญ้า ภาพนี้ออกมาสวยสุดๆไปเลย เลิศ สะบัดผ้าทิ้งกันบ้างค่ะ จินนี่สลัดผ้ายืนงงในดงอ้อยค่ะ แสงอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้า ตัดกับเทือกเขาและมีไอหมอกกระทบแสง เป็นอะไรที่ฟีลกู๊ดสุดๆไปเลยค่ะ กางผ้ารับลมสวยๆประหนึ่งกำลังจะลอย จะลอยแล้ว จะลอยแล้ว แสงยามเย็นก่อนตะวันลาลับ ได้ภาพที่สวยและดูสะดุดตามากๆค่ะ จินนี่ท้อแล้วไม่หาแล้วจินนี่จ๋า มานั่งนั่งนอนนอนโพสกับพื้นที่เต็มไปด้วยใบอ้อยแห้งๆกันดีกว่า ตอนนี้กำลังจินตนาการอยู่ค่ะว่าอยู่ในทะเลทรายซาฮารา เป็นไงบ้างคะ ต้องมนต์สะกดของจินนี่อ้ำแล้วกันหรือยัง ขอบคุณที่รับชมค่ะ เฮฮัลเลฮัลเลวังกา บ๊ายบาย ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆ ของทางช่องด้วยนะ photomon คบเด็กสร้างภาพ